ข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนสังฆทาน
เจ้าหน้าที่ขอผ้าปากน้ำด้วยเด้อ โยมจะแลกเงินเห็นไหม เดี๋ยวจะซื้อกิ่งไว้ให้นะ เดี๋ยวจะซื้อกิ่งไว้ให้เวลาโยมมาแลกเงินที่ยืนรอเลยครับ
บรรพชนทั้งหลายครูบาอาจารย์องค์ท้าวเวสสุวรรณเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าและเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดถึงเจ้า
แล้วก็มีระบุเป็นประเภทเดียวเนี่ยบุญกฐินนี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะ ให้ทุกวัดนะพระภิกษุสงฆ์นี่ต้องมีนะครับทุกวัดนี่ต้องมีการรับกฐินครับถ้าวัดไหนไม่มีการรับกฐินก็จะทำให้เรานั้นพระภิกษุในอารามนั้น ไม่ได้อานิสงส์จากกฐินนะฮะก็คือไม่สามารถที่จะ ทำอย่างนี้ครับเรียนเชิญเจริญพรนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะ
มาแล้วเรียนเชิญโยมอ้าวน้ำมาอีกแล้วคุณโยม เจ้าประจำมาของมาอีกแล้ว
หมดได้เลยป่ะ พี่หมดได้เลยป่ะ
สาธุสาธุขอบคุณคุณโยมมากโอ้ย มาบ่อยเหลือเกินเอง สาธุสาธุขอบคุณโยมนะโอ้โหวันนี้มาน้ำเยอะ เรียนเชิญเจริญพรจากคุณโยมเชิญนะครับ เดี๋ยวลูกจานกระโดดหนี
อาจจะมีโชคมีลาภก็ได้เนอะนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเนอะไม่ได้แนะนำนะแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราคนบางคนท่านเนี่ยก็หวังจะได้เลข3ตัว อะไรประมาณนี้ก็ไปทำบุญก็แล้วแต่นะแล้วแต่โชคแล้วแต่วาสนาแล้วแต่บุญที่เราทำเอาไว้นะครับ มาจากน้องๆท่านใดที่มาร่วมบุญอย่าลืมหลวงพระอาจารย์จะได้โยนน้ำตรงด้านหลังน้องๆนั่นแหละเหลือแค่2กระปุกสุดท้ายลูกนะหมดแล้วนะมาบุญกันเถอะนะครับนะปัจจัยจะนำไปซื้อน้ำยาล้างจานนะจะได้เก็บจะได้หมดนะเหลือ2กระปุกสุดท้าย นะได้เลยครับ
เอาก็อยู่ครัวโรงทานด้านโน้นนะโยมและก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มนะ ตรงนี้ก็เป็นอาหารหวานนะฮะ หรือท่านใดไม่ทานกลางวันก็ทานกับกาแฟก็ได้ทาน <laughs> โยมเขาสมปรารถนาเขาจะขายก็ปู่เวทไว้ ทุกครั้งที่สำเร็จอะไรก็จะเอาขนมปังมาถวายทีละ200 มั่ง 500 ชิ้นมั่งอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะมาจากไหนคะคุณยายมาจากไหนคะ
นะ
จังหวัดนนท์จ้า
โอ้มาถึงนี่เลยเหรอคะ
ช่วงนี้ก็เที่ยงแล้วพอดีก็
คุณยายอะไรคะเนี่ย
คุณยายทองปลิวจ้ะ
โยมจะได้ทานกับกาแฟไป
ฮะ
ทองปลิวเอี่ยม
เลย
โอ
พวก้
มากับลูกกับหลานหรือยังไงคะเนี่ย
จ้ามากับหลาน
มาเคยมาไหมวัดนี้เคยมาไหม
ทานกับกาแฟหรือทานกับน้ำชงก็ได้
<laughs> เป็นไงมาถวาย อ๋อวันนี้มาถวายสังฆทานนะเนาะ
เอาขนมมาไปให้ที่ร้านปู่เวทด้วยถุงนะครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณยายทองปลิว
78
โอเคเนี่ยมีอาหารมีน้ำดื่มทานอาหารนี่ยังคะมีโรงทาน
มาคุณย่า เอาไปให้ที่ร้านปู่เวท
ยังจะมานี่
ทานหมดแล้วเนาะ
ถุงหนึ่ง
ยังไม่ได้
ดีไหมวัดนี้
ดีใจ
<laughs> ดีใจเนาะ
จ้ะ
จ้า
ดีมากเลย
แจกทุกท่านนะครับ
ค่ะดีมากเลยเนาะค่ะ
ทานกัน
หนึ่งองค์นะครับเหรียญรุ่นนี้จะหมดแล้วนะเหลือไม่กี่องค์แล้ว เหลือ
อ้าวสาธุสาธุทุกท่านเลยโยมเด้อน้ำหยาดตรงนี้นะโยมนะ ใครได้รับได้แดง <laughs> โอ้ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาสมปรารถนาเมื่อโยมสมปรารถนา
เดินสาธุเด้อนะกรวดน้ำรับพรร่วมกันจ้ะสาวน้อยนี่ไงนะกรวดได้นะเจริญเจริญในครอบครัวรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมั่งคั่งมั่งมีมีเงินมีทอง รับพร สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังพลังอรัตนโมนะ
วันนี้คนเยอะนะคะ
กังวติหิกัมมังวติหิกังกังวติหิพุทธังรัตนังมังรัตนังรัตนังจิตโสอิเตโยตังรามินีอิกินาวัตตังโสอิโตตังพุทธังอิติพุทธังมะ
เยอะใช่ไหมคะ อ๋อมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เขามาทำบุญกันใช่ไหมคะมาถวายสังฆทาน
นะโมพุทธายะ โชคดีมีสุขทุกคนทุกท่านเด้อ <laughs> นำน้ำไปทาไปเทที่ต้นไม้ไปลูกไปเลยเด้อต้นไม้ตรงนี้เด้อ
แล้วเมื่อวานนี้เยอะไหมคนเมื่อวานนี้ เยอะ3 วันเลยเนาะ
เอาไปเทได้เลยลูกนะ
มันเป็นวันหยุดต่อเนื่องกันใช่ไหมคะ
เทแล้วก็ไปหาหลวงปู่หลวงตาท่านเด้อนะครับให้หลวงปู่หลวงตาก็ผูกแขนให้เด้อ นะครับก็อย่าลืมทอดผ้าป่ากันเด้อคุณโยม
อ้าวพร้อมแล้วทุกท่านโยมไทย ผู้ชมท่านข้างหลังคอย ท่านหรือเปล่า รอนะ นัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทิกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสมิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังเอาก้มศีรษะลงทุกท่านเด้อ มืดเลย ญาติโยมเวียนเทียนไหลเป็นร้อยเป็นพันเลยครับนะ เมื่อวานนี้ก็วันเข้าพรรษาญาติโยมก็มาทำบุญถวายเทียนนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเยอะนะครับวันนี้ก็มากมายนะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะก็จะเยอะกว่านี้ก็จะเยอะกว่าวันนี้อีกนะครับ ท่านใดที่ลงไปให้อาหารปลาด้านล่างนะครับช่วงนี้น้ำขึ้นแรงเพราะฉะนั้นญาติโยมอย่าลืมนะครับ ให้แนวตลิ่งนะครับแนวในนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นกระแสน้ำขึ้นแรงมากครับเมื่อคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นด้านนอกเนี่ยถ้าโยมให้อาหารปลาหรืออาหารเม็ดขนมปังไปนี่ปลาอ้าปากค้างเลยนะครับ อาหารจะไวไวไปไวมากนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวญาติโยมทำบุญแล้วอย่าลืมไปรับประทานกันนะก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มนะครับนะถ้าข้าวต้มหมดเดี๋ยวก็มีข้าวนะครับ ผัดแตงใส่ไข่ก็ได้แล้วแต่เจ้าหน้าที่จะทำนะครับก็ไปรับประทานกันได้ครัวโรงทานของทางวัดมีทุกเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์และถ้ากับว่าสัปดาห์นี้ทำโรงทาน4 วันซ้อนนะครับนะก็เป็นกุศลเอามาแจกโยมได้ไม่เป็นไรแจกเลยนะครับ เยอะเอามาต้องหลายร้อยนะฮะ โยมจะได้ทานกับน้ำชงด้วยนะทานกับกาแฟด้วยนะฮะ และของใหม่วันนี้ด้วยนะครับ คุณโยมก็ภาวนาไว้ว่าได้สำเร็จก็มาเรื่อยเอามาเรื่อยบางทีเดือนละ2 ครั้งเนี่ยก็มี2 ครั้งก็มีหรือก็บางครั้ง3ก็มี นะ วันนี้มาทีเดียวเลยป่าหอ มาเยอะมากนะครับ500-600มากกว่านี้นะครับ
ครับนะญาติโยมก็ อย่างสม่ำเสมอครับอย่าลืมว่าร่วมบุญกฐินนะโยมนะปีทำได้แค่ครั้งเดียวนะโยมนะบุญกฐินนี่ถือว่าเป็นบุญ มหามงคลกับชีวิตนะทุกวัดนะโยมนะเป็นบุญที่สำคัญนะเพราะว่า เป็นบุญที่ระบุไว้ใน อย่างที่ครับเรียนเชิญเจริญพรนะครับ
เดี๋ยววันนี้น้ำเปล่า
มาแล้วเรียนเชิญโยมอ้าวน้ำมาอีกแล้วคุณโยม เจ้าประจำมาของมาอีกแล้ว สาธุสาธุขอบคุณคุณโยมมากโอ้ย มาบ่อยเหลือเกินเอง สาธุสาธุขอบคุณโยมนะโอ้โหวันนี้มาน้ำเยอะ
อะไรคะ <laughs> ได้เลขอะไรคะ ออกยังได้เลขอะไรคะคุณ
ยังไม่ออกไม่หมดค่ะ ไหน พี่เนยออกหมดยัง
เคยถูกไหมคะ หวยไหม
เคยค่ะ
อ๋อ ถูกรางวัลใหญ่ไหมคะ
ก็ใหญ่อยู่ค่ะสามตัว
อ๋อจ้ะอันนี้มาจากที่ไหนคะเนี่ย
อยู่304
จ้ะมาบ่อยใช่ไหมคะวัดนี้ค่ะ
ได้ยังคะ
วันนี้ได้เลขอะไรคะ
ได้เลข87ค่ะ
<laughs> จ้ากะจะนำไปซื้อหวยงวดนี้เลยเนาะจ้าอันนี้น้องอะไรคะขออนุญาตน้องอะไรคะ
เนยค่ะ
น้องเนยนะคะจ้า คะคุณหนูได้เลขอะไรคะคุณหนู
348
ฮะ
34
38เหรอหนูมาจุดเลย หนูเคยถูกไหมคะ หนูเคยถูกไหมลูก <laughs> มากับใครคะหนูมากับใครคะ
มากับแม่
มากับแม่นะคะ น้องอะไรคะ
กระติบ
น้องอะไรนะ
กระติบ
กระติ๊บ ค่ะวันนี้ได้เลข38นะคะ เก่ง
แล้วก็มีระบุเป็นประเภทเดียวเนี่ยบุญกฐินนี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะ ให้ทุกวัดนะพระภิกษุสงฆ์นี่ต้องมีนะครับทุกวัดนี่ต้องมีการรับกฐินครับถ้าวัดไหนไม่มีการรับกฐินก็จะทำให้เรานั้นพระภิกษุในอารามนั้น ไม่ได้อานิสงส์จากกฐินนะฮะก็คือไม่สามารถที่จะ
สาธุกันสาธุ รับเหรียญหรือยัง รับเหรียญไปแล้วนะเดี๋ยวนี้
น้ำดื่มฟร
มาคุณโยมนะขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมด้วยนะวันนี้ก็นะคุณโยมอะไรเนาะเดี๋ยวดูนะคุณโยม
ี
เอาไป น้ำอนุโมทนาบุญด้วยนะกับนางสาวโสมิกาเด้อ
น้ำดื่มฟรีอร่อยไหมคะน้ำมาเคยมาทานบ่อยไหมน้ำที่นี่
นะครับนะโถชาลีนะครับนะพร้อมครอบครัวนะครับเป็นความถวายจตุปัจจัยในกองบุญ200
อร่อยไหม อร่อยเนาะ
บาทร่วมถวายใช้กับวัด
ค่ะสวัสดีค่ะ มาจากที่ไหนคะตอนนี้พักอยู่ที่ไหนมาจากที่ไหนมาทำบุญ
อ๋อชลบุรีค่ะ
มาจากชลบุรีเลยนะคะ วันนี้ที่มาจุดประทัดนี่จำนวนกี่นัดคะ
200,000ค่ะ
200,000 นัดเหรอคะมาขอพรกับ ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณอะไรไปบ้างคะถึงกลับมาจุดประทัด
ก็ได้ เรื่องงานด้วยแล้วก็ได้ยอดขายอะไรเงี้ย แล้วก็จะได้ถูกหวยก็ถูกเรื่อยๆค่ะ
แล้วที่มาในวันนี้มาแก้บนใช่ไหมคะหรือว่ามาทำบุญคะ
ค่ะ แก้บนค่ะ
มาแก้บนนะคะ
คือก็ไม่ได้บนแหละแต่แบบเราได้เราก็ทำ ประมาณเนี้ยค่ะ ตั้งแต่มาไหว้ที่นี่ก็ดีขึ้น
มีอะไรอยากจะเชิญชวนประชาชนเข้ามาทำบุญที่วัดปทุมบูชาไหมคะ
ก็ มาทำแล้วมันก็เป็นความสุขทางใจอะเนาะคือไม่จำเป็นว่าเออหวังต้องหวังอะไรเงี้ยก็ ถ้ามาทำแล้วดีขึ้นมันก็จะเป็นกำลังใจให้ตัวเองไปเรื่อยๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรียกอะไรขายดีคะแม่ค้า
มีทุกเลขค่ะ
<laughs> ค่ะ มีคนถูกรางวัลใหญ่ๆไหมคะ
มีค่ะ
เหรอมาซื้อที่เนี่ยนะรางวัลอะไรน่ะ
รางวัลที่หนึ่งเลย
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอโอ้โหแล้วเขาก็มาทำบุญที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่องวดที่เท่าไหร่คะ
ที่ผ่านมาก็ถูก
ที่ผ่านมาเลยเนาะคนที่ไหนไม่ทราบไหม
แล้วแบบนี้แหละ
คนแถวเนี้ยเนาะ เขาไหว้แล้วเขา จุดธูปได้ค่ะ อันนี้มาขายที่นี่เป็นประจำเลยใช่ไหมคะ คุณพี่อะไรคะ <laughs> นิดหนึ่ง
เลือกเลยค่ะ
ค่ะโอเค เคียงอันนี้คนถูกข้างเคียง แผงเราเองใช่ไหมที่เราถูกแผงเราเองเนาะค่ะ มันเป็น
ไม่อยากออก
<laughs> ค่ะคุณหนูได้เลขอะไรคะคุณหนู
348
ฮะ
34
38เหรอหนูมาจุดเลย หนูเคยถูกไหมคะ หนูเคยถูกไหมลูก <laughs> มากับใครคะหนูมากับใครคะ
มากับแม่
มากับแม่นะคะ น้องอะไรคะ
กระติบ
น้องอะไรนะ
กระติบ
กระติบ ค่ะวันนี้ได้เลข38นะคะ เก่ง คะเนี่ย คะอามุญชามาทำงานที่นี่เหรอแล้วก็มาทำบุญแล้วไปคนพุทธน่ะเนาะ มากันเยอะไหมมาทำบุญกันเยอะไหม
มา10 กว่าคน
10 กว่าคนเลยเนาะ
ต่อไปนี้ญาติโยมทุกท่านนะตั้งใจนะครับ
อยู่ไกลไหมคะ
ตั้งใจกรวดน้
โรงงาน
อ่า
ำยะ
อ๋อ
ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทิ
อ๋อมาทำบุญเนาะมาเป็นประจำไหมที่วัดเนี่ยมาเป็นประจำไหม
มีคนมาประจำ
นัง เปตานังอุปกปติทิตังปฏิตัง
มาประจำเลยเนาะ ฮะ
มีคนมาประจำ
โตมังคิปเมวะสมิจตุ
อ๋อมาประจำเลยเนาะมา เคยมาถูกหวยไหมมาขอเลขมาขออะไรเขาเนี่ยเคยถูกหวยไหม
สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะโสย
มีคนเคย
ฮะมีคนถูกไหม
ถามณิโช
อ๋อมีคนถูกนะวันนี้เรามาขอเลขไหม
ติ ระโสยถ
พอค่ะ
ได้เลขอะไรอ่ะ
า
ยังไม่ได้
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันต
แล้วไม่กลับประเทศกับเขาเหรอเห็นเขาเรียกกลับอ่ะไม่กลับกับเขาเหรอ
ยังไม่กลับ
รายโย
ไม่กลับนะจะกลับไหมเนี่ย
สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง
จะกลับไหม
ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ค่ะยัง
วุธาปจายโน
แต่อยู่ได้ก็อยู่เนาะอยู่ไม่ได้ก็กลับเนาะค่ะอันนี้ชื่ออะไรคะ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
น้อง
ชื่อดาแนต
พระลังก้ม
ฮะ
ชื่อดาแนต
ศีรษะโล
อ๋อจ้ะโอเค มาชอบทำบุญมาทำบุญบ่อยไหมนะมาทำกันบ่อยไหมวัดเนี่ยมาทำบ่อยไหม
บ่อยค่ะมาบ่อยค่ะ
บ่อยเลยเนาะมาบ่อยเลยเนาะ
จ้า
ค่ะก็ได้โชคได้ลาภไปเนาะ
อ้าวสาธุสาธุสาธ
มาทานอาหารฟรีด้วย
ุ
จ้า
จ้ะมีน้ำด้วยวัดนี้อุดมสมบูรณ์เนาะ
น้ำหยาดตรงนี้นะโยมเด้อนะ
จ้า วัดก็สวยสบายค่ะ
<laughs> จ้ะสบายเนาะมานั่งเล่นกันใช่ไหมวันหยุดเนี่ยเนาะ
จ้า
ใช่ไหม มีที่นั่งเยอะด้วยใช่ไหม
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรเจ้าคุณโยม
ค่ะ ขออนุญาตสอบถามค่ะว่าจากที่มีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์นะคะ ทางวัดปทุมบูชาเราได้มีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อ ก็ ของที่วัดเองจริงๆแล้วครับยังปกติอยู่นะโยมนะญาติโยมก็ยังเข้าวัดอย่างสม่ำเสมอนะโยมนะ คงญาติโยมก็คงจะคิดได้โยมเพราะว่าคิดว่าเป็นตัวบุคคลมากกว่านะโยมนะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ดีนะญาติโยมก็รู้นะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะไม่มีผิดนะถูกตลอดนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เรานั้นควรยึดไว้เป็นแนวทางนะครับในการดำเนินชีวิต อย่ายึดตัวบุคคลโยมเลยนะทุกองค์กรทุกหน่วยงานนะครับมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะเป็นปกตินะพระสงฆ์เองท่านก็ต้องฝึกฝนตนเองเหมือนกันโยมเลยไม่ใช่พระอริยะนะโยมนะก็ต้องฝึกฝนดังนั้น เราต้องมีสติในการพิจารณาเรื่อง ที่มีคดีต่างๆหรือว่าเรื่องที่เราได้เสพทางสื่อ สังคมต่างๆนี่นะ มันก็ต้องเราต้องใช้ความคิดพิจารณาอย่าไป ตามสื่ออย่างเดียวนะมีทั้งจริงและไม่จริงโยมนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่รู้นะดังนั้นก็ขอให้มีสติในการพิจารณานะยึดหลักคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นหลักในการดำเนินชีวิตดีที่สุดนะเอาคำสอนโยมนะยึดคำสอนนะโยมนะ อย่ายึดตัวบุคคลส่วนใหญ่ ที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็คือตัวบุคคลนะคำสอนไม่เคยผิดนะถูกตลอดนะโยมนะก็ฝากเอาไว้ให้โยมได้คิดนะ เราทำบุญนะ เราทำเราก็ได้นะทำบุญนะบุญก็ได้บุญสะสมไปเรื่อยๆนะโยมนะเราอยู่บนโลกใบนี้แค่ชั่วคราวอย่าไปใส่ใจเรื่องที่ทำให้เรานั้นเป็นทุกข์นะอย่าเอาทุกข์คนอื่นมาให้ตัวเองนะโยมนะ เราพยายามศึกษาคำสอนเอาสิ่งดีๆเข้าตัวเองไว้นะก็ฝากไว้ให้โยมได้คิดแค่นั้นแหละนะเจริญพรกับโยมจ้ะ
สาธุค่ะ
ไหนกันคะเนี่ย
ขอถวายแด่สงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อความเป็นสิริมงคลและขอบูชาคุณยังบิดามารดา
ฮะ อ๋อมาจากพิจิตรมาอยู่ปราจีนมาอยู่กับลูกลูกทำงานโรงงานน่ะเหรอคะ จ้าวันนี้มาทำอะไรมาไหว้พระ
ตลอดถึงครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ลูกพามาไหว้พระเนาะ อ๋อจ้า
องค์ท้าวเวสสุวรรณเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าและเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
มาบ่อยไหมคะที่วัดนี้มาบ่อยไหม วันนี้มาทำอะไรบ้างคะ ถวายสังฆทานค่ะ
ขอจงได้รับอานิสงส์
โอเคคุณแม่อะไรคะคุณแม่อะไรคะ
กุศลผลบุญนี้ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ฮะ คุณแม่ไผ่เนาะอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
โดยทั่วถึงกันด้วยเถิ
77แล้ว
ด
จ้าโอเค
สาธุสาธุ
ขายดีไหม วันนี้เลขเด็ดอะไร เนี่ยอ๋อ
อิทาปานัง สีลวันตานัง
ขายดีไหมคะขายดีไหม
ติถูนังติยาเต